วันนี้จะมาดูแลผิวหน้านะคะทำความสะอาดใบหน้ากัน ด้วยฟองน้ำเนรมิตอันเดียวค่ะ เอาอยู่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากเยอรมัน แล้วก็ผลิตโดยประเทศเกาหลี แล้วก็จำหน่ายโดย Teacher สิตาทุกคน ดูนะว่ามันเอาอยู่ขนาดไหน อันนี้นะเป็นเครื่องสำอางที่กันน้ำทุกคน ที่กันน้ำเนาะเนี่ย ฟองน้ำตัวนี้ค่ะ แค่เราจุ่มน้ำเนาะให้มันหมาดๆบีบน้ำออก แล้วก็มาเช็ดถูแค่นั้นเองสำหรับใครที่ มีปัญหาการล้างหน้านะในชั่วโมงรีบด่วนอยากล้างหน้าให้สะอาดเร็วๆไวๆขอแนะนำเลยค่ะเนี่ย ฟองน้ำเนรมิตของ Teacher สิตา แผ่นหนึ่งนะใช้ได้ถึง200ครั้งทุกคนเห็นไหมเนี่ย แค่ทำเบาๆมันก็สะอาดแล้วเห็นไหมทุกคน มันกิ๊บเลยมันใสเลยอะเนี่ย169 บาทใช้ได้ถึง200ครั้งทุกคน เลิศเลิศ เห็นไหม ไปข้างบนไม่ได้เพราะไปทำคิ้วมา เห็นไหมหน้าใสมากแล้วอะแค่เนี้ย แผ่นเดียวแค่เนี้ย เอาอยู่ทุกคน เครื่องสำอางไม่ว่าจะกันน้ำขนาดไหน บอกได้เลยว่า ฟองน้ำเนรมิตเอาอยู่